ทะเลอ่าวไทยที่กว้างใหญ่ผืนนี้ใครจะไปรู้ว่ามีเกาะอยู่กลางทะเลจำนวนมากบางเกาะก็มีชาวบ้านเข้าไปจับจองทำประโยชน์และยื่นเอกสารสิทธิ์แจ้งการครอบครองที่ดิน อย่างแปลงที่มีปัญหาจนชาวบ้านมีการเดินทางเข้าร้องเรียน นั่นคือแปลงที่ดินบนเกาะทะลุตำบลทรายทองอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่ช่วงหลังปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีชาวบ้านเข้าไปทำประโยชน์ไม่กี่ครอบครัวเนื้อที่ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ แต่ปัจจุบันแปลงที่ดินได้ขยายออกซึ่งมีจำนวนถึง สิบสี่ แปลง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไร่ เมื่อทีมข่าวได้ตรวจสอบเอกสารสิทธิ์แจ้งการครอบครองที่ดินใบสคหนึ่งแปลงของนายบุญเกื้อหลังคุณเสนที่ได้รับมรดกจากแม่บุญธรรมคือนางนวมสิริวัฒนกุล ผู้เข้าไปจับจองที่ดินเป็นคนแรกๆซึ่งปัจจุบันได้เสียชีวิตแล้วจำนวนห้าไร่โดยมีการรับรองการออกเอกสารสิทธิ์คือผู้ใหญ่สว่างสวัสดิ์พิบูลผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านชายทะเลตำบลทรายทองในขณะนั้นขณะเดียวกันทีมข่าวได้มีการตรวจสอบภาพขยายแผนที่จำลองภาพถ่ายทางอากาศ แสดงการถือครองที่ดินและแนวเขตติดต่อที่ดินแต่ละแปลงทั้ง สิบสี่ แปลงตามเอกสารใบสคหนึ่งและหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสาม พบว่ามีสองแปลงคือแปลงหนึ่งสี่หกและหนึ่งสี่เจ็ดตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลทรายทองส่วนอีกสิบสองแปลงตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สองซึ่งเป็นพื้นที่ไม่ติดทะเล
จากดูสารบบสคหนึ่งแล้วเนี่ยสคหนึ่งที่ออกเอ่อที่ที่มันออกในพื้นที่หมู่สองก็ซึ่งความหมายว่าระบุชัดเจนว่าเขตพื้นที่ของสคหนึ่งระบุว่าหมู่ที่สองตำบลทรายทองพอไปเปรียบเทียบ จริงๆแล้วเนี่ยหมู่ที่สองตำบลทรายทองไม่ติดทะเล
ที่น่าสังเกตอีกประการคือใบสคหนึ่งที่ใช้เป็นหลักฐานในการออกนสสาม มีร่องรอยการแก้ไขชื่อเจ้าของที่ดินแปลงข้างเคียง และแปลงสคหนึ่งแต่ละแปลงไม่สอดคล้องสัมพันธ์กันกับสคหนึ่งที่เป็นแปลงข้างเคียงซึ่งสอดคล้องกับความเห็นของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรายทอง
ทีนี้การออกเอกสารของเขาโดย ผมคิดว่าที่ มองแล้วมันเอกสารสิทธิ์มันแต่ละสมมติเจ้าของเนี่ย จริงๆมันจะมีอยู่ไม่กี่คนนะประมาณสักสี่ห้าคนอะไรเงี้ย น่าจะได้ที่เขาจะได้เอกสารได้นะวันนี้ก็ทำจนเกินไปจนถึงสิบกว่าพูดตรงๆมันไม่ตรงกับจุดที่ว่าเขาเขียนเขาเขาออกเอกสารไว้ใช่ไหมไม่ตรงเจ้าของที่มันจะไม่ตรงเลย ตะวันออกเป็นตะวันตกตะวันตกเป็นตะวันออกอะไรหรือติดทะเลไม่ติดทะเลเนี่ยนะ
แม้จะเคยมีการตรวจสอบของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงการออกเอกสารสิทธิ์บนเกาะทะลุ ตามคำสั่งสำนักงานที่ดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วพบว่าทั้ง สิบสี่ แปลงได้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินบนเกาะทะลุก่อนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และเห็นว่าสคหนึ่งที่นำมาออกนสสามถูกต้องทุกแปลงซึ่งเป็นความเห็นที่ขัดแย้งกับผลการอ่านแปลภาพถ่ายที่ปรากฏหลักฐานว่าเป็นป่าธรรมชาติมาก่อนวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รัชดาพรม่วงธรรม ข่าวจริง Spring News รายงาน